ขันติใช้ได้มาเลย รู้จักไหมขันติคืออะไร ขันติคืออะไร ไม่รู้ลูก เอาตรงนี้แหละขาวดีสะอาดดี กางเกงมันสะอาดนะนั่งกราบอาจารย์ทุกคน ตั้งใจดีๆ กราบพระหลวงก็ เดียวเป็น กราบพระหลวง เดี๋ยวก้มมือให้ด้วย สวัสดีคุณแม่ ก้มแบบเด็กนักเรียนให้สวยที่สุดในโลกสวัสดีปีใหม่ครับ แล้วก็บอกแฟนคลับสวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
รอยยิ้มนะ
ขอให้ทุกคนมีอะไรดีนะ
ให้พรแฟนคลับขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยครับ
ขอ
มองและ
ขอให้ทุกคน
ให้พร
ยิ้มด้วย
มีความสุขครับ
รับพรนะพรนะว้าย
อ่า
สัพพทุกข์
โอ้
อ่าเปิดย่าม
งั้นให้พรคุณยายก่อนเลย
ให้พรยายด้วยยายทำบุญแต่เช้าคุณยาย
สัพพะโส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 ไหนไหนแต่ไรเรื่องอะไรเงี้ยก็ทุกคนเป็นความสุขครับ
ว้าย ทางนี้ดิทุกคนน่ะ
นี่ด้วย
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ขอให้แฟนคลับทุกคน
ขอ ให้แฟนคลับทุกคนมีความสุขครับ
ยิ้ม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 ุ
สาธ
มาเปิดรถให้จ้า
ขึ้นรถแล้ว
เปิดรถให้เดี๋ยวเขาขึ้นเอง เปิดรถให้เดี๋ยวเขาวิ่งขึ้นเอง มองมอง
นิมนต์เฮ้ย
นิมนต์เลยนี่ใหม่นิมนต์ดังๆหน่อย
เก่งมากเลย
อ่าแล้วอ่าที่ได้แล้วนิมนต์
มีมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถครับ
รอยยิ้มไงเออ
อีกสิบปีเนี่ยเป็นตัวอย่าง ของประเทศเลยนะ
เอาบุญมาฝากนะครับ
เอาบุญมาฝากคุณแม่
เอามาฝากมากๆครับ
สาธุ